เราขอเมานิดนึงคือเราเข้ามาอ่านเรื่องนี้เพราะว่ามันปิดตาผู้ชายสองคนแบบนี้เว้ยไม่เป็นอะไรที่กร้าวใจมากแก มาฝึกวาดสีหน้านะคะ ตามตัวละครเรื่องชาตินี้น้องขอเป็นราชินีนะคะ
ขอกระซิบนิดนึงว่ามีให้อ่านฟรี 77 ตอนใน LINE WEBTOON นะคะทุกคน
สำหรับสีหน้าของตัวละครที่เราจะฝึกวาดในวันนี้ก็คือนางเอกของเรานั่นเองค่ะอาริแอนนี่นะคะ
โดยฉากที่ Saimai นำมาเล่นให้ดูนะคะ ก็เป็นฉาก
ที่ซีซ่านะ
ขออารีแอดนี่
แต่งงานค่ะ
คือถ้าเป็นโรแมนต์แฟนตาซีทั่วไปเนี่ยนางเอกมันก็ต้องดีใจใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่านางเอกของเราเนี่ยหัวเราะอย่างบ้าคลั่งจนผู้ชายสองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็คืองงค่ะ งงไปแก่ตาแตก
เราจะไม่ spoil เยอะนะคะ คือนางเอกเนี่ยย้อนเวลากลับมาเมื่อ 15 ปีก่อนค่ะ เพื่อที่จะแก้แค้นทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกเขาจะมีศึกชิงนางกันหรือเปล่าแกให้คิวน้องอาฟอโซนิดนึงนะคะ
ฉากนี้นะคะก็ตอกย้ำถึงความไม่ลงรอยของสองพี่น้องคู่นี้นะคะ
อ่ะพรีวิวพอหอมปากหอมคอเนาะไปตามอ่านกันเอาเองใน LINE WEBTOON นะคะทุกคนชาตินี้น้องขอเป็นราชินีกลับมาที่ฝึกวาดของเรานะคะสำหรับการวาดสีหน้าให้มันได้อารมณ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราต้องทำตามไปด้วยนะคะทุกคนก็คือจะวาดออกมาให้มีอารมณ์เนี่ยเราก็ต้องดูคิ้วของตัวละครนะสังเกตที่คิ้วของน้องนะคะ
trick
มันจะไม่ได้เป็นเส้นตรงเนาะมันจะแบบขมวดอาตาเบิกโผงสะแยะยิ้มไม่ใช่ยิ้มธรรมดานะคะ เป็นยิ้มแบบสะแยะมุมปากมันก็จะยกขึ้นมานิดนึงเนาะเพียงแค่คุณเปลี่ยนการเขียนคิ้วเนี่ยก็ทำให้อารมณ์ของตัวละครเปลี่ยนได้นะคะ ก็ลองไปเขียนคิ้วตัวละครดูนะคะ ฝึกวาดไปด้วยกันค่ะ
คนเขียนเขาก็ซาดิสเนาะมันดูซาดิสตามแบบว่าตามปกแรกที่แบบไม่รู้ใครทันปกนี้บ้างอะที่มันปิดตา แก
ไปอ่านจ้ะ ไปอ่านได้ที่ LINE WEBTOON เลยนะคะ ชาตินี้น้องขอเป็นราชินี